เกษตรกรชาวสวนมะขามเทศในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ใช้ว่าวนกอินทรีนกเหยี่ยว ไล่นกแทนหุ่นไล่กา ซึ่งได้ผลดีเกินคาด หลังพบว่ามะขามเทศสุกมักจะมีนกต่างๆ โดยเฉพาะนกเอี้ยงและอีกาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาโฉบจิกกินกันจนเสียหาย จึงได้ประดิษฐ์ว่าวเป็นรูปนกเหยี่ยวนกอินทรีสัตว์นักล่าใหญ่แผ่ปีกกว้าง 2.5 เมตร ตัวยาว 1.5 เมตร มาผูกไว้บนหลักไม้ไผ่ เมื่อมีลมพัดว่าวจะกระพือปีกดูน่าเกรงขาม จนทำให้นกเล็กนกใหญ่ไม่กล้าเข้าใกล้ จากการลงพื้นที่ที่สวนภัทรพล ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา สวนเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรของนายพสิทธิ์นภัสผู้ดูแลสวนบอกว่าสวนเกษตรแห่งนี้ได้ปลูกมะขามเทศไว้จำนวนมากกว่า 200 ต้น และช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝักมะขามเทศสุก ประกอบกับบริเวณโดยรอบสวนแห่งนี้เป็นทุ่งนา จึงมีนกต่างๆเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนกเอี้ยงและอีกา มักจะบินโฉบมาจิกกินฝักมะขามเทศสุกอยู่เป็นประจำ จึงได้ทดลองนำว่าวนกเหยี่ยวจำลองมาติดดู ปรากฏว่าทุกครั้งที่ลมพัดแล้วว่าวลอยขึ้นตามแรงลม จะเหมือนนกเหยี่ยวกระพือปีกทำให้นกต่างๆที่มากินมะขามเทศสุกต่างบินหนีด้วยความตกใจ ช่วยป้องกันผลผลิตเสียหายได้ในระดับหนึ่ง
ครับผมใช่ไรกาครับ ครับ กามันจะ มากินพืชผล แล้วก็จะมากินหัวปลาดุกที่เราต้มไว้ ต้มไว้ปุ๊บเราจะตากไว้ให้มันแห้ง ให้มันแห้งปุ๊บแล้วเราจะเอาไปบด ผสมกะลำกะข้าวโพด เพื่อจะเอามาให้ไก่พันไข่ของเราครับ มันจะมีโปรตีนสูงแล้วก็ มันจะลด ค่าใช้จ่าย ได้เยอะครับ
นอกจากนี้ที่สวนแห่งนี้ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่ โดยใช้หัวปลาต้มตากแห้ง ซึ่งทางสวนผลิตเองเป็นอาหารเลี้ยงไก่ไข่ และยังเพาะพันธุ์ปลานิลส่งขาย จึงทำให้อีกาเข้ามาที่สวนจำนวนมาก ทั้งมากินไข่และลูกปลาสำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจต้องการปลูกหรือซื้อมะขามเทศหวานอร่อย ก็สามารถติดต่อได้ที่สวนภัทรพล หมายเลขโทรศัพท์ 0946946419 และ 0981303019 อำนาจนาคเทียม ทีมข่าวเดียนิวรายงาน
เอเทียมมาเท่าเนี่ย